1,600 เหรียญได้เป็นเพราะอะไร สวัสดีครับคุณพวรรณ์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์พิเชียรและคุณบุรกิจค่ะ
ครับทำไมทองร่วงต่ำกว่า 1,600 เหรียญอีกครับคุณพวรรณ์ครับ
ก็อาจจะมาจากแรงซื้อช่วงนี้มันไม่ค่อยมี แล้วก็จะเห็นได้ว่าอาทิตย์ที่แล้วทั้งอาทิตย์เนี่ย SPDR Gold มีการขายทองออกมาเนี่ย โทษทีค่ะเดือนธันวาทั้งเดือนเนี่ย
อืม
SPDR Gold มีการขายทองออกมาทั้งหมดเกือบ 43 ตัน ซึ่งถือว่าค่อนข้างเยอะมากนะคะ
โอ้ ครับ
ดังนั้นจะเห็นได้เลยว่าตอนนี้เนี่ยทองคำอาจจะมีความน่าสนใจน้อยกว่าเมื่อก่อนไปนะคะ เนื่องจากว่านักลงทุนเนี่ยโยกเงินจากทองคำเข้าไปอยู่ในตลาด ETF ของหุ้น ซึ่งเป็นตลาดกองทุนรวม อาจจะเป็นเพราะว่าทองคำเนี่ยตั้งแต่ต้นปีจนถึงปลายปีเนี่ยมันมีผลกำไรประมาณ 11% เพราะฉะนั้นเนี่ยจากตรงนี้เองนักลงทุนก็อาจจะโยกพอร์ตออกมา เพื่อไม่ว่าจะเป็นการมาปิดพอร์ตการ short การใส่ margin ของ หุ้นหรือว่าการโยกพอร์ตมาชั่วคราว อันนี้ก็แล้วแต่แต่อาจจะเป็นไปได้ว่าช่วงนี้ทองคำมันขาดความน่าสนใจไปบ้างนิดหน่อยนะคะเพราะฉะนั้นนักลงทุนก็จะมีการโยกเงินออกมาค่ะ
อืม อืมครับแล้วก็ คุณพวรรณ์ดูว่าก่อน ปีใหม่เนี่ยนะฮะอีก3 วันทำการที่เหลือเนี่ยทองคำยังมีโอกาสจะตกลงมาต่ำกว่า1595ได้หรือเปล่าครับ
คือต้องมองแนวต้านที่ 91 นะไอ้แนวรับที่ 91 นะคะ ว่าจะหลุดไหม ถ้าหลุดแนวรับที่ 91 แนวรับต่อไปมันจะอยู่ตรงแถว 1,582 เป็นแนวรับต่อไป ก็เชื่อว่าโอกาสที่ทองคำจะหลุดลงมา ก็ยังน่าจะมีอยู่ เพราะว่ายังไม่มีปัจจัยใดที่ให้ทองคำปรับตัวขึ้นเลยอะค่ะ และอย่างหนึ่งทางที่ยุโรปก็จะมีข่าวซึ่งไม่ค่อยดีออกมาเรื่อยๆ
อืม
ทุกครั้งที่มีข่าวไม่ดีออกมาเนี่ย ทองคำก็จะย่อตัวลงมา จนกว่าจะมีข่าวซึ่งสามารถ support ให้ทองคำปรับตัวขึ้นได้ แต่อย่างที่ดิฉันบอกก็คือว่าถึงลงช่วงนี้น่าจะไม่ลึกเท่าไหร่ แถวแถวไม่น่าจะหลุดแนว
อืม
low เดิมคือ 1,560 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แต่ก็คือช่วงนี้เป็นช่วง sideway down อะค่ะ
โอ้นี่ถือว่าเป็น sideway down นะฮะแม้
ใช่ค่ะ
นึกว่าอีก3 วันจะสิ้นปีแล้วเนี่ยทองน่าจะยืนสัก1,610 เหรียญอะไรอย่างเนี้ยนะ
คือโอกาสที่ทองคำปิดตลาดที่
โอ้โหยังอุตส่าห์ลงมา
1,600 น่าจะมีนะคะ อาจจะมีการปรับลงไปบ้าง แล้วก็อาจจะปิดตลาดตอนสิ้นปีอยู่แถว 1,600 น่าจะมีความเป็นไปได้ แต่ดิฉันก็เชื่อว่าถึงมกราเปิดมาทองคำก็ยังคงย่ออยู่ เหมือนกับ 3 ปีที่ผ่านมาจุดที่ต่ำสุดของทองคำจะอยู่เดือนมกราค่ะ
โอ้จะจุดต่ำสุดของทองมักจะอยู่เดือนมกราเหรอฮะแต่ปี
ใช่ค่ะ ถ้าดูประวัติย้อนหลัง 3 ปีอะค่ะ จุดที่ต่ำที่สุดของทุกปีจะอยู่ตรงเดือนมกราแล้วก็พอพ้นเดือนมกราขึ้นไปก็จะค่อยๆทะยานกลับขึ้นมาแต่นักลงทุนที่ซื้อเป็นทองคำแท่งก็ไม่ต้องไปห่วงเพราะว่าอาจจะต้องถือนานอีกสักเดือนหนึ่งแต่โอกาสที่ทองคำจะมีการปรับตัวขึ้นมีและเราเชื่อว่าปีหน้ามีโอกาสที่จะเห็น
อ๋อครับ
2,000 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ
อ๋อ อ๋อ2,000เลยเหรอ
ค่ะเมื่อเช้านี้มีข่าวมาข่าวหนึ่งที่มาจากจีนเนี่ยปีนี้ทั้งปีเนี่ยประเทศจีนไม่ได้ซื้อทองคำเลยไม่ได้เอาทองคำเข้ามาใน
โอ้โห ครับ
reserve เลยเพราะฉะนั้นประเทศจีนก็เริ่มจะมีนโยบายเก็บทองคำเข้ามาใน
อ้าว
Central Bank เพื่อที่จะ reserve แทน US ดอลลาร์เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่ทองคำจะ boost กลับค่อนข้างรวดเร็วเนี่ยน่าจะมีเพราะว่าถ้าจีน ซื้อเข้าซื้อจริงๆ volume น่าจะเยอะปัจจุบันทองมี reserve อยู่ประมาณจีนมี reserve อยู่ประมาณ 2,000 ตันซึ่งเทียบเท่ากับ
อืม
reserve US ทั้งหมดทุก currency แล้วแค่ 2% เท่านั้นเอง
โอ้นะฮะ
เพราะค่อนข้างต่ำจีนเนี่ยถ้า ปีนี้จะเริ่ม collect เชื่อว่าน่าจะทำให้ทองคำปรับตัวขึ้นได้อย่างรวดเร็วค่ะ
โอ้นะครับคือเรียกว่าถ้าจีนเข้ามาซื้อจริงจังเนี่ยทองยืนตรงนี้ไม่ได้อยู่แล้วนะฮะ
ค่ะ
ยังไงก็ต้องวิ่งขึ้นไป พอสมควรนะ
ค่ะถึงถามดิฉันว่าตรงนี้ต่ำเราก็กลัวลงแต่ถ้าเป็นนักลงทุนระยะกลางกับระยะยาวดิฉันก็ยังแนะนำให้ทยอยสะสมค่ะ
อ๋อยังทยอยสะสมได้นะฮะแต่ว่ารู้สึกใน
ค่ะ
kitco.com เขาก็ยังดูว่าทองน่าจะเคลื่อนไหวราวๆ 1,600 ยังพอได้นะคุณประวัติ
ยังมีโอกาสค่ะยังมีโอกาสค่ะแล้วก็เราก็เชื่อว่าถ้าจนปัจจุบันถึงสิ้นปีไม่น่าจะลงลึกกว่านี้แต่มกราต้องดูปัจจัยอย่างอื่นที่จะ
อ๋อ
support ว่าจะทำให้ขึ้นหรือทำให้ลงอะค่ะ
อืมนะครับ
เพราะว่าดิฉันเชื่อว่าทางไม่ว่าจะเป็นอเมริกาหรือเป็นยุโรปเนี่ยทาง น่าจะเริ่มมกราก็น่าจะมีนโยบายใดๆเข้ามาช่วย ผลักดันสภาพคล่องหรือไม่ว่าการเป็น ด้านการเงินการคลังเพราะฉะนั้นต้องดูว่ายุโรปต้นปีหน้าจะมีนโยบายอื่นที่เข้ามาสนับสนุนไหมอะค่ะ
อืมนะครับก็ตอนนี้ก็เหลืออีก3วันก็จะหมดปี
ค่ะ ใช่ค่ะ
2011 นี้แล้วนะฮะปีหน้าแต่ว่าปีหน้าเนี่ยตรุษจีนมาเร็วนะฮะคุณพวรรณ
ค่ะ
วันที่23มกราเนี่ยก็เป็นวันตรุษจีนแล้วนะฮะจะมีผลต่อราคาทองคำไหมครับ
โดยพฤติกรรมคนจีนเนี่ยถ้าตรุษจีนที่จะมาเนี่ยเขาจะเริ่มซื้อกันก่อนประมาณสักเดือนหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะมีประเทศจีนน่าจะเริ่มเข้ามาทยอยสะสมตั้งแต่มกราเข้ามาเลยเพราะฉะนั้นโอกาสที่ทองคำอาจจะมีการปรับตัวขึ้นหลังจากเปิดตลาดก็มีอันนั้นเป็นการคาดการณ์นะคะ
อืมนะฮะก็อาจจะมีโอกาส
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก่อนตรุษจีนนะฮะ
ค่ะเพราะโดยส่วนใหญ่จีนเขาจะซื้อไปทำพวกเหรียญกษาปณ์เพราะว่า
โอ้โห
วิธีการซื้อขายทองคำของจีนถ้าเป็นส่วนบุคคลโดยส่วนใหญ่เขาจะเก็บกันเป็นเหรียญมากกว่าอย่างคนจีนกับคนไทยวิธีการซื้อขายก็จะต่างกันเพราะโดยส่วนใหญ่คนไทยก็จะซื้อไม่เป็นทองคำแท่งเลยก็จะเก็บเป็นรูปพรรณก็จะเป็นคนละลักษณะค่ะ
อืม อืมนี่มาดูนะฮะคุณพวรรณครับ
ค่ะ
ราคาทอง30วันที่ผ่านไปเนี่ยลบตั้ง84เหรียญแล้วก็1ปีเนี่ยเหลือบวกแค่211เหรียญเท่านั้นเองเนี่ยโอ้โหเฉพาะเดือนนี้นี่ติดลบไปตั้ง84เหรียญแล้วนะฮะคุณพวรรณครับ
ถือว่าไม่เยอะนะคะสำหรับเดือนนี้เนี่ยเพราะจริงๆแล้วเนี่ยถึงจะเป็น
อ๋อ
sideway down ก็จะมีการปรับขึ้นมาบ้างแล้วก็ขึ้นลงเหวี่ยงไม่แรงเท่าไหร่ดิฉันเชื่อว่าปีนี้สำหรับพวก hedge fund เนี่ยน่าจะได้กำไรไปค่อนข้างเยอะในช่วงที่มันเหวี่ยงเยอะๆตอนเดือน9เดือน10เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าปีนี้สิ้นปีพฤติกรรมปีนี้ต่างกับปีที่แล้วโดยสิ้นเชิงปีที่แล้วเดือนธันวาคมยังคึกคักอยู่ดิฉันจำได้ว่าตอนวันที่29
อืม
30ยังขายกันอุตลุดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเนื่องจากปีนี้ hedge fund ทำกำไรไปค่อนข้างเยอะปิด book ไปแล้วจะเห็นได้ว่าเดือนธันวาที่ผ่าน เดือนนี้ที่เป็นอยู่เนี่ยความเคลื่อนไหวมีน้อยมาก
อืมนะฮะ
ก็คือว่าเขาทำกำไรไปแล้วก็คงไม่อยากจะ open book ขึ้นมาใหม่คงจะต้องรอจนกระทั่งปีหน้าเริ่มเปิดมาใหม่ดิฉันเชื่อว่าปีหน้าจะมีความคึกคักมากกว่าปีนี้ค่ะ
โอ้โหแหมเก่งนะฮะคือพอได้กำไรแล้วก็หยุดเลยนะฮะ <laughs> แหมไม่ยอมเทรดต่อเลย
คือมันแล้วแต่จังหวะนะคะเพราะว่าต้องดูว่าอย่างปีที่แล้วเนี่ยทองคำเนี่ย
โอ้ อ่า
ทั้งปีมันต่างกันอยู่ประมาณ20กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะซึ่งถ้าเทียบปีที่แล้วกับปีนี้เนี่ยปีนี้เนี่ยตอนที่พีคสุดเนี่ยมันอยู่ประมาณ30กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ drop ลงมาเพราะฉะนั้นในช่วงที่เหวี่ยงไปถึง 30% โอกาสที่ทำกำไรค่อนข้างเยอะเพราะโดยพฤติกรรมและ hedge fund เนี่ยจะซื้อและลากยาวแล้วขึ้นไปขายบน top มากกว่าที่จะเล่นซื้อเล่นขายเป็น intraday ค่ะ
ครับ
hedge fund นี่เก่งมากเลยนะคุณบุรกิจมีอะไรจะถามคุณพวรรณไหมครับ
ครับคุณพวรรณครับถ้าอย่างนี้เนี่ย ในทัศนะของนักลงทุนชาวไทยครับจะต้องปรับตัวยังไงครับกับช่วงเวลาที่เหลืออยู่ประมาณ2-3 วันนี้นะครับ
คือมีนักลงทุนให้เลือก 2-3 อย่าง ถ้าเห็นไม่หวือหวาเลยพักผ่อนค่ะ
ครับ
ยังไม่ต้องทำอะไรเลยเพราะว่าทรายมันไม่ได้ชัดเลยหรือว่าอีกอย่างหนึ่งคือก็คอยโอกาสที่ทองคำจะลงไปอีกก็รอจนกระทั่งเรารู้สึกว่าทองคำมันน่าจะต่ำสุดแล้วนะแล้วค่อยเข้าซื้อเพราะฉะนั้นจุดแนวรับถัดไปเนี่ยมันอยู่ที่80หรือแล้วก็60อาจจะไปรับแถว60ก็ได้อะไรประมาณนี้ก็ไม่จำเป็นจะต้องทำอะไรเพราะช่วงนี้จริงๆมันก็ไม่ได้คึกคักเท่าไหร่ไม่หวือหวาเท่าไหร่หรือว่าอีกอย่างคือรอจนปีหน้าจนกว่าทรายจะชัดแล้วเราค่อยเข้าอีกทีหนึ่งเพราะว่าโอกาสที่ซื้อใน
อืม
2-3 วันนี้แล้วจะขายไม่มีค่ะ
อื นะครับ
แต่ดิฉันก็ไม่แนะนำให้
ก็
short นะคะเพราะว่าโอกาสถ้ากำไรจากการ short เนี่ยมันมีน้อยกว่าถ้าจะกำไรจากการ long
อืม เอาละครับ
spread ในการลงมันมีอยู่แค่100 เหรียญแต่ spread ในการขึ้นมันมีอีก300-400 เหรียญเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะกำไรหรือขาดทุนมันจะต่างกันเยอะอะค่ะ
นะครับเอาละครับก็ ช่วงปีใหม่นี้ขอคุณพวรรณช่วยอวยพรปีใหม่ให้บรรดาแฟนๆวิเคราะห์ข่าวร้อนทีวีสุวรรณภูมิหน่อยนะครับ
ค่ะสุดท้ายนี้ขอให้นักลงทุนทุกท่านนะคะมีความสุขความเจริญในปีใหม่ที่จะเข้ามาถึงแล้วก็คิดสิ่งใดสมความปรารถนาคิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทองถ้าท่านจะลงทุนอย่างมีความสุขท่านต้องลงทุนโดยที่ท่านจะต้องศึกษาข้อมูลเรียนรู้ว่าปัจจัยทางเทคนิคเป็นยังไงปัจจัยทางพื้นฐานเป็นยังไงแล้วท่านจะลงทุนได้อย่างมีความสุขค่ะ
โอ้
ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณคุณพวรรณขอ Merry Christmas และ Happy New Year ด้วยนะครับ
ค่ะ Merry Christmas และ Happy New Year ด้วยกันเช่นกันค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ขอบคุณคุณพวรรณมากครับจาก YLG นะฮะซึ่งก็เป็น dealer ค้าทองที่เชื่อถือได้แล้วก็แน่นหนามั่นคงนะครับมีผู้ถามมาว่าอาจารย์พิเชียรจะลงทุนซื้อทองกับ YLG ได้ไหม